พี่นี่แหละเป็นคนพาผัวเองมาเอง
ก็ใช่ไง
เพราะพี่อยากให้ครอบครัวมันกลับมากลมเกลียวกันเหมือนเดิม
พี่รู้พี่เห็นทุกอย่างที่เขาทำกับฉันน่ะมันเจ็บแสบแค่ไหน
เข้าใจแต่ว่ามันคืออดีตมันผ่านไปแล้วก็ให้โอกาสอีกสักครั้งก็นะ
ฉันไม่อยากคุยด้วยแล้วคนแบบนี้
พี่ขอเอาเกียรติพี่รับประกันนะ
อีกแล้วเหรอพี่ยาว
เอาเถอะนะถ้ารอบนี้ไอ้นพดลมันทำตัวผิดพลาดพี่นี่แหละจะยอมเป็นผัวเองเอง
เฮ้ย ไม่ได้สิ
อ๋อนะพี่ไม่ทิ้งเธอหรอก
ไอ้ที่มึงพูดอะไร
เอานะพี่พี่พลาดไปแล้วขอโทษ
ไม่รู้มันเป็นหน้าที่เขา
ขอบจีสตริงกูออกแล้ว
ไม่รู้
เอาดีก็แล้ว
ฉันไม่อยากรับคนเจ้าชู้แบบนี้ พามันออกจากบ้านฉันไปเลย
พี่ขออีก ขออีกสักครั้งได้ไหม
ไม่ให้
ให้ดีกันเถอะนะ
ออกจากบ้านฉันไป
พี่อยากให้หนู
ฉันบอกให้ออกไป
ขอ
ออกไปได้แล้ว
ไปเถอะพี่
มันนิ้วหัว
ฉันยังนับทับถือพี่อยู่นะ
พูดอะไรอะ
ยังนับถือพี่อยู่
ไม่รู้ตัวเหรอโถเอ้
เอา โมโหอยู่โมโหอยู่
ย นี่ไม่ใช้ไม่ได้เลย
ว้า ว
เฮ้ย
ว้าว ว้า
ไอ้ดาว
ว
เป็นอะไรเนี่ย
กูไม่ใช่ดาว
แล้วมึงใครอ่ะ
กูจะพ่อจานตันเนื้อ
เจ้าพ่อ
ฮูฮูฮูยฮูยฮูยฮูฮ่า
เฮ้ย มึงมาอะไรตอนนี้แกมุ่งแกมี่ นี่เจ้าพ่อยางตัน
เรื่องอะไรกันวะ
มาก็ดีแล้ว ช่วยเหลือลูกช้างหน่อยเถอะพอดีว่าเมีย เมียเขางอน ก็เลยรีบมาง้อได้โปรดเมตตา
ถ้ามีเรื่อง
สงสารช่วยง้อด้วยเถิด
มีเรื่องเดือดร้อนอะไรจะพ่อช่วยลูกเอ้ย
เป็นอะไร
เฮ้ยเฮ้ยจะจะจะพ่อลงก่อนเจ้าแม่อย่าพึ่งดิ เฮ้ยเจ้าแม่เจ้าแม่ลงที่หลัง
ไปเหยียบมือก็เหยียบตีน
เร็วๆเล่นดีๆแพรเริ่มเอียงแล้ว ไม่วัชโยตอนนี้
ไม่มีแล้ววันนี้ไม่มีแล้ว
มี
ฮะ
วันนี้มี
อ๋อ
อาจารย์พงศักดิ์เออ
อ๋อยังมีไง
ดี
อ๋อ
เป็นไรผมไม่อยากกลับไปเล่นอีกอ่ะ
อ๋อ
เจ้าพ่อครับช่วยผมง้อเมียหน่อย ถ้าเกิดง้อสำเร็จเดี๋ยวกระผมนั้นจะถวายกาแฟให้สองซอง
เหงา
ทำไมอ่ะ
นี่ ทุกวันนี้ก็ยัง นอนตายตาไม่หลับเลย ก่อนตายกินกาแฟไป เฮ้ยเหี้ยพากูท้อแท้เลย
เอาเอางี้อยากได้อะไรบอกเลย
ตายไปเหี้ย
ถ้าเกิด ทำสำเร็จเดี๋ยวผมถวายทุกอย่าง
เออโอ้น้อยจัง
ทำไมอ่ะ
ได้หน่อยเนี่ย
หน่อยยังไงก็ถวายทุกอย่าง
เนี่ยทุกอย่างน้อย
น้อยยังไง
ทุกอย่างยี่สิบ
ทุกอย่างที่แบบอยากได้อะไรบอกมาเลย
อ๋อ
จะเอาเมียกี่คนบอกผม จะเอากี่คนเดี๋ยวผมจัดให้
โอ้ไม่เอาเมียไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นคนเดียวรักเดียวใจเดียว
อ่ะได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาอย่างอื่นให้
โอเคให้ผมทำอะไร
ง้อเมียให้
เออดีเลยดีเลยดี
โอ้ ไม่เอาหรอกจ้าไม่ดีหรอกจ้า
ดีกันเถอะ
เขาเจ้าชู้จ้า
กูบอกให้ดีกันนะ
อะไรไปไหนไม่ดีล่ะ
ถ้ามึงไม่ดีนะกูจะปิ้นในบ้านนั้นผัวมึงนะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ดีกันยัง
ดีแล้วครับ
กอดกอดกันยัง
ก่อนแล้วครับผม
กอดกอดข้า
ก่อนแล้ว
หอมหอมแก้มยัง
หอมแก้มด้วยเหรอ
เออหอมหอมแก้ม
จะดีเลยครับ
เออ
ได้ได้
พ่อชอบ
หอมแล้ว
หอมแล้วกูไปแล้วนะ
ได้ครับ
อะไร
พ่อทำอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมาอ้าปากรับ
เขาจะออกเจ้าเขาจะออก
เดี๋ยวก็ต้องเข้ามึงหรอกออกไปได้ห่าง
ก็เผื่อ เผื่อจะลงมาถึงหนูไง
เดี๋ยวของพ่อ
เดี๋ยวของเข้าตัว พี่ขอโทษนะ
สวมแขนแล้ว
นี่เขา
ไม่ต้องเลย
ทำไมอ่ะ
ไปเลยฉันโกหกเจ้าพ่อ
อ้าวเมื่อกี้ก็ดีแล้วนี่
ฉันไม่ดีหรอก
ไม่ดีเหรอ
ฉันไม่รักพี่แล้วไง
โหมึงไม่น่ารีบออกเลย นี่เขาดีอยู่แล้ว กลับบ้าน เร็ว เป็นอะไรอ่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กูเจอมึงกูจะถอดตีนไว้บ้าน นี่เนี่ยกูจะถอดมึงจะเหยียบอะไรกูกูจะได้รถเข็นให้มึงให้มึงเข็นกูได้เข็นไอ้เหี้ยนี่ โอ้โห
เป็นอะไรต้น ใครอ่ะ ใครอ่ะ
กูไม่ใช่เมียไอ้ยาวหรอก
แล้วเป็นใคร เป็นอะไร จะเป็นใครอ่ะ ร้องไห้ร้องไห้ทำไม
ไอ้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 เนี่ยเออกูต้องร้องไม่ใช่มึงร้อง
กูสะใจ
ผมหัวเราะ
เออกูสะใจ
มือกูจะร้องเลย
นี่เจ้าพ่อยางตันเหรอ
กูไม่ใช่เจ้าพ่อยางกัน
แล้วจะเป็นใคร
กูคือเจ้าแม่ยางกรวง
อ้าว แล้วมาทำไมที่บ้านผม
เออ มึงเห็นได้ยางตันไหม
ยางตันเหรอ
เออ
เมื่อกี้เขามาแล้วเขากลับไปแล้ว
กลับไปแล้ว
เขามาช่วยผมง้อเมียไง
ไอ้หามาปุ๊บไปปักแวบจริงๆ
แล้วเป็นอะไร กัน
อ่ะกูเป็นเมียมันนะสิ
จริงเหรอ
เอออยู่บ้านเดียวกัน
ใช่งั้น ดีเลยดีเลย
แต่มันบอกด้วยนะ
บอกว่าอะไร
พวกค่าไฟเข้ามาทวงแล้ว เปิดแม่งทั้งวันทั้งคืน
เดี๋ยวผม
ที่ศาลน่ะไม่ปิดไม่เปิดมั่ง
ไอ้ไฟอะเหรอ
เออไฟกระพริบน่ะกลางคืนกลางค่ำกูไม่ได้นอนเลยแสบตามันกระพริบ
เดี๋ยว
โอ้
ทั้งคืน
ที่สามเปิดไฟขมิบเลยเหรอ
กระพริบ
กระพริบ เดี๋ยวผมจ่ายค่าไฟให้
เออ
แต่มีข้อแม้
และนางลงนางรำไม่เอาแล้วนะ
เจ้าแม่ ไม่เอาอะไรอ่ะ
นางรำนางเริ่มไม่เอาแล้ว
ทำไมเขาก็ลำสวยๆแล้ว
โอ้ยไม่เอาไม่เอากูไม่ดูนางรำเอาไอ้นี่มาถวายมั่ง
อะไรอ่ะ
ไอ้ไอ้อะไรนะ ไอ้ไอ้แดนเซอร์อะ
อ๋อ
เออที่เล่นเต้นชาโดพวกชาโดไง
โคโย โคโยตี้
เออเออเออ
เดี๋ยวถวายเลยแล้วกัน
เออเออ
ถวายเลยนะ
เออถวาย
อะไร แหม
มึงถวายอะไรให้ฮะ
โคโยตี้
อีนี่นะ
เออ
เอานางรำมาด่าเหมือนเดิม
ผมถวายให้
เออ
แต่มีข้อแม้
ว่าไง
ช่วยผมง้อเมียหน่อย อันนี้เมียผม
เมียมึงไม่รูปร่างดำๆถึก
เฮ้ย คนนี้
ตรงนู้นตรงนู้นนี่ไม่ใช่
อ๋อเลิกกันแล้วจ้ะ
เลิกแล้วก็ดีกันได้ลูกไอ้ที่เขาดีกันก็เยอะที่เลิกเลิกก็ดีกันเยอะแยะไหม
โอ้ โอ้ไม่ดีแล้วจ้ะไม่เอาแล้วจ้ะ
ถ้าเกิดไม่ดีเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ถ้าเกิดว่ามึงไม่ดีนะ กูจะเอาผัวมึงเป็นผัวกูแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ ดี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 
ดีแล้วดี ดีรักกันแล้วจ้ะ
ดีแล้วจ้ะ
รักกันแล้วใช่ไหม
จ้ะ
เออ
ดีกันแล้วครับ
รักกันก็ดีแล้ว
จ้ะ
เดี๋ยวมันหมดธุระของแม่แล้ว
จ้ะ
แม่ก็ต้องไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟเขาก็เปิดไว้
ขอรับเจ้าแม่
แล้วก็ไปซื้อแวะซื้อยาเบาหวานน้ำแดงแล้วถวายกันทั้งวันทั้งคืนหัวแม่งกูกินไปไขมันแล้วเออบอกไปแล้วพวงมาลงพวงมาลัยก็เปล่า
ออกตอนไหนเนี่ย
ๆไปฟัง
ลาลาก่อน
เออแม่ไปก่อนนะแม่ลาก่อนนะลูกนะ
ไอ้สัตว์หมาสั่งลาแล้ว
หมาลาก่อน
ไปอุ้ยพี่จะเป็นไรไปอ่ะ
อะไรกัน
ไม่รู้เหมือนคนขี่คอฉันเลย
พี่ขอโทษนะ ดีกับพี่เถอะ
เยอะ
ยังไงเสียเนี่ย
ดีแล้ว
พี่สัญญา
อะไรอะไรเข้าอะไรเข้าอีกอะ
เปล่าหนูนั่งนับทับไข่ตัวเอง
นั่งนับด้วยเหรอ
นั่งนับแล้วทับไข่ตัวเอง
พี่ขอโทษนะ
ผัวเมียกำลังดีกันนะครับขุนด่านกลับมาพอดีครับ
ให้โอกาสพี่สักครั้งหนึ่ง อย่าทะเลาะกันเลย รจนา เฮ้ย
ไป
พี่ดาบช่วยด้วย
ไป
เฮ้ย
ไอ้หนักดีกว่า
เร็ว